ด้านจิตใจ ทุกปีกิจกรรมเช่นนี้ก็ได้เกิดขึ้นมาณลานบุญของวัดอุดมรังสีแห่งนี้ กิจกรรมนี้คือการสวดมนต์ข้ามปีเพื่อเจริญจิตเจริญใจเจริญ หัวใจแห่งบุญกุศลให้ เป็นนิมิตอยู่ใน ตัวของผู้ที่ประพฤติปฏิบัติอันดีงามด้วย น้ำบุญแห่งกุศลนี้ พิธีการนี้ วัดอุดมรังสีได้กราบเรียนเชิญ พุทธศาสนิกชนในละแวกใกล้เคียง และ บริเวณที่ผ่านไปผ่านมา ได้ทราบและร่วมกิจกรรมตลอดมา โดยได้รับ ความ กรุณาจากสำนักงานเขตหนองแขม ได้มีส่วนร่วมในกิจกรรมสำคัญทุกปีถือว่าเป็นกิจกรรมร่วมกันของชุมชน ในปี พุทธศักราช 2565 ที่กำลังจะ สิ้นสุดในอีกไม่กี่ชั่วโมงข้างหน้า วัดอุดมรังสี พี่น้องพุทธศาสนิกชนก็ได้รับเกียรติจากสำนักงานเขตหนองแขมอีกเช่นเคย วันนี้ ท่านผู้ช่วยกันกีฬาโลดวิพิธท่านได้กรุณามาเป็นประธานในพิธีวันนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว กระผมได้ขอเรียนเชิญท่านประธานได้ กล่าว เปิดกิจกรรมสวดมนต์ข้ามปี ของวัดอุดมรังสี ประจำปีพุทธศักราช 2565 และ 2566 ณ ช่วงลำดับต่อไปนี้กราบเรียนเชิญด้วยความเคารพครับ
กราบนมัสการหลวงพ่อพระครูอุดมปัญญาธรเจ้าอาวาสวัดอุดมรังสีพระมหาสมชายกิติปัญโยรองเจ้าอาวาสพระเถรานุเถระทุกรูปพี่น้องพุทธศาสนิกชนที่เคารพทุกท่าน ดิฉันรู้สึกปิติใจอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานพิธีสวดมนต์ข้ามปีของวัดอุดมรังสีในวันนี้การสวดมนต์ข้ามปีในปัจจุบันภาครัฐวัดประชาชนได้พร้อมใจกันจัดอย่างแพร่หลายทั่วประเทศและเป็นประเพณีที่วัดอุดมรังสีได้จัดสืบเนื่องมาเป็นเวลาหลายปีของทุกวันที่ 31 ธันวาคมตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาเป็นต้นไป ซึ่งได้มีประชาชนเข้าร่วมในพิธีจำนวนมาก การจัดพิธีครั้งนี้ได้อาราธนาพระคุณเจ้ามาเจริญพระพุทธมนต์อย่างครบองค์บุญ เราชาวพุทธมีความเชื่อมั่นอย่างมั่นคงว่า การได้เจริญสติด้วยการฟัง หรือการสวดพระพุทธมนต์ในบทมงคลต่างๆ ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า จะทำให้จิตใจสงบสุข
ผมทำไว้สองม้วนอ่ะ
มีชีวิตร่มเย็นเป็นสิริมงคลอย่างยิ่ง
ผมทำไว้สองม้วนอ่ะม้วนหนึ่งไปทางนี้ม้วนหนึ่งมาทางนี้
พี่น้องสาธุชนทุกท่าน ดิฉันมั่นใจว่าพลังแห่งความสมัครสมานสามัคคี
ไม่เดี๋ยวข้ามไงเดี๋ยวจะข้ามกันไม่ใช่หรอ เดี๋ยวจะข้ามเพราะเดี๋ยวขึ้นธรรมาสน์
ในการสร้างความดีขณะนี้ จะเป็นสะพานบุญอันยิ่งใหญ่นำพาทุกท่านให้ก้าวถึงความสุขและโชคดีทุกประการ
มีสองม้วนเนี่ย
ขออำนาจแห่งคุณพระศรีรัตนตรัยจงปกป้องคุ้มครองท่านทั้งหลาย ให้เจริญรุ่งเรือง
อาราธนาพระปริตแล้วก็
ตลอดปีพุทธศักราช
แล้วใช้งานต่อ
พยันตัว
2566
แล้วเทศอ่ะเทศตอนไหน
ตอน หลังจากจบนี่แหละ เขาจะมีล็อกอยู่สลับตารางหน่อย
ครับลำดับนี้ท่านประธานในพิธีได้กล่าวเปิดกิจกรรมบุญสวดมนต์ข้ามปีเสร็จสิ้นแล้ว ลำดับนี้ขอเรียนเชิญท่านประธานจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัย เพื่อเป็นมงคลแห่งพิธีการลำดับต่อไปครับ ขอบคุณท่านประธานครับ ครับลำดับนี้ก็ขอเรียนเชิญศาสนพิธีกร ได้ นำเข้าสู่ พิธีการ ลำดับต่อไปเรียนเชิญคุณณัฐพงศ์สุขพันธ์ครับ
บัดนี้ประธานในพิธีได้ทำการจุดเทียนธูปบูชาพระรัตนตรัยเป็นที่เรียบร้อย ขอเชิญท่านสาธุชนใจดีทุกคน ที่วันนี้ได้มาร่วมงาน สวดมนต์ข้ามปี ถวายเป็นพระราชกุศล เสริม ส่งศีลสิริมงคล ต่อจากนี้ขอเชิญทุกท่านได้บูชาพระกราบพระรับศีล โดยพร้อมเพรียงกันเจ้าข้า อิมินา สักกาเรนะ พุทธังปูเชมะ อิมินา สักกาเรนะ ธัมมังปูเชมะ อิมินา สักกาเรนะ สังฆังปูเชมะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ มยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ทุติยัมปิมยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ ตติยัมปิมยังภันเตวิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีรานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
พุทธังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ธัมมังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
สังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณคมนังนิธิตัง
อามะภันเต
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
กาเมสุมิจฉาจารา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
มุสาวาทา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
สุราเมรยมัชฌะปมาทัฏฐานา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจะสิกขาปะทานิ สีเลนะสุคะติง ยันติ
สาธุ
สีเลนะโภคะสัมปทา
สาธุ
สีเลนะนิพพุติง ยันติ ตัสมาสีลังวิโสธะเย
สาธุ Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbadukkhavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbabhayavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ. Vipattipaṭibāhāya sabbasampattisiddhiyā sabbarogavināsāya parittaṃ brūtha maṅgalaṃ.
Pharitvāna mettaṃ samettā bhadantā, avikkhittacittā parittaṃ bhaṇantu. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā.
ขอจบสัพเพธรรมคุณตามบทบาท ทั้งคำอรรถคำแปลและคาถา ขออัญเชิญเทพยดาเจ้าท้าวเทวา เชิญเสด็จลงมาจากสรวงสวรรค์ชั้นวิมานบน ทั้ง 16 ห้องช่องบนชั้นฟ้า เชิญเสด็จลงมาทุกแห่งหน เพื่อมาเป็นมิ่งขวัญในงานมงคล ตามยุคลบนแบบโบราณมีนานมา ทั้งรูปภพนามภพจบลำเนา ที่อยู่บนยอดเขาท้องทะเล และเวหา ทั้งเกาะแก่งเกวียนน้อยใหญ่ใต้พระสุธา ในเคหาอารามราชรถหลวงกระทรวงคลัง ทั้งท้าวพญาวาสุกรีผู้มีฤทธิ์ ตั้งแต่ทิศบูรพา มาอีสาน ทั้งพ่อปู่ฤาษี108ผู้มีฌาน จงบันดาลมาช่วย ด้วยเถิดนะ คราครั้งนั้นเทพยดาเจ้า
ครูเจตเอาชนวนไปไหนแล้ว
เมื่อได้ยินเขา
ไม่ครูเจตเอาไอ้นั่นไปไหน
ทูลเชิญที่อยู่ตามลำเนิน
เทียนชนวนอ่ะ
เขาเคินเนินภูผา จึงค่อยเสด็จลงตรงมาสู่พื้นพระสุธาปัตภี เสด็จลงตรงประทับคอยยับยั้ง แล้วเสด็จลงตรงที่ประทับนั่ง เพื่อให้ฤกษ์ให้ชัย ในพิธี เนื่องในงานวันส่งท้ายปีเก่า ต้อนรับปีใหม่ วัดอุดมรังสี จะมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์
สาธุ ในโอกาสต่อไป ก็จะเป็นการเจริญพระพุทธมนต์เนื่องในโอกาส วันส่งท้ายปีเก่า เข้าสู่ปีใหม่ ขอเชิญชวนท่านสาธุชนทุกท่านที่สมาคมแห่งนี้ ที่มีหนังสือสวดมนต์เล่มสีแดง ทุกท่าน ได้เปิดหนังสือไปที่หน้า 16 แล้วก็เพื่อให้พวกเราได้สวด ไปด้วยกัน เสกตัวเองไปด้วยกัน เมื่อถึงบทใดแล้วอาตมาภาพและคณะสงฆ์ผู้นำสวดก็จะบอกทุกท่านไปด้วย อาจจะมีการหยุดเป็นบางบทเพื่อบอก เพื่อให้เราทั้งหลายได้พร้อมใจกันสวด เพื่อความเป็นสัพพสิริมงคลแก่ตนแก่ตัวและครอบครัวของเราในโอกาสนี้ และจะใช้เวลาในการสวดในวาระนี้หรือเจริญพุทธมนต์ในวาระนี้ประมาณ 45 นาที จะเริ่มจากบทนมัสการพระพุทธเจ้า บทนะโมตัสสะภะคะวะโต หน้าที่ 16 วรรคท้าย Namo tassa bhagavato
arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa.
Buddhaṃ saraṇaṃ
gacchāmi.
Dhammaṃ saraṇaṃ
gacchāmi.
Saṅghaṃ saraṇaṃ
gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ
ไม่บอกผมไว้
gacchāmi. Dutiyampi
dhammaṃ
saraṇaṃ gacchāmi. Dutiyampi
saṅghaṃ
saraṇaṃ gacchāmi. Tatiyampi buddhaṃ
saraṇaṃ
gacchāmi. Tatiyampi dhammaṃ
saraṇaṃ
gacchāmi. Tatiyampi saṅghaṃ
saraṇaṃ
gacchāmi. เปิดไปหน้าที่ 18 บทสัมพุทเธ Sambuddhe aṭṭhavīsañca
dvādasañca
sahassake สเกปัญจสตสหัสสานินามามิสิรสา
มิสิลสา หังเต
หังเต
สังธัมมันต
ธัมมันจะสังฆันจะอา
คัง จะ เร
เร
นันนามา
นะ มิหังนมการานุภาเวนะตวาสัมเพ
หัง
อุปันทเว อเนกาอันตรายาปิวินา
ไม่รู้ ภูเจ็ดเอาไอ้ทะเบียนชนวนไปไหนก็ไม่รู้เนี่ย
สันตุ สโต สัมพุทเท
จุดตรงนี้แล้วหายไปไหนเลยอ๋ออยู่นี่อยู่นี่
ปัญจปัญญาสัญจจตุเวสติสหัสเกทัสสะตสหัสสานิน
นะโมยังอ่ะ
มามิ
นะโมยัง
สา
นะโมยัง
เต
ยังไม่นะโมดิ
สัง มันจะสังฆันจะอาทะเลนะ
จริงนะเมื่อกี้เนี่ยอาจารย์จบแกไม่น่าซ้ำหรอกเพราะพี่นกเบิกไปแล้ว
มิหังนมการานุภา
ก็ใช่ไงผมเบิกไปแล้วแกก็ยัง
เว
ซ้ำซ้อน
มาซ้ำซ้อนกันอยู่
นะ ตวา
วิธีการจริงๆเขาไม่มีอ่ะ
ไม่เข้าใจผมก็ไม่เข้าใจท่าน
ปัทเว
เดี๋ยวเชิญท่านประธานมานี่ใช่ไหมครับ
อเน
ใช่
กา
เดี๋ยวผม
อันตราย
ท่านมาใช่ใช่ใช่
ปิวินาสันตุอาเส
อ้าว เขาข่มเขาข่มกันอยู่เขาข่มกันอยู่
สโต พุทเทนะอุตรส